ถ้าทารกของเรามีอาการไอหายใจผิดปกติ คุณแม่ควรจะพาลูกไปโรงพยาบาลหรือไปพบคุณหมอนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ วันนี้นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกแล้วลูกกำลังไม่สบายมีอาการไอร่วมด้วยนั่นเอง ซึ่งอาการไอหรือว่าการหายใจลำบากนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่ปกตินะคะสำหรับทารก โดยเฉพาะทารกในช่วงแรกเกิด สามถึงสี่ เดือนแรกเนี่ย ไอนะคะก็คือเกิดจากการที่ร่างกายกำจัดสิ่งกีดขวาง หรือว่าระบบทางเดินหายใจเนี่ยให้ออกไปนะคะ เช่นการมีน้ำมูก การมีเสมหะ หรือการมีสิ่งแปลกปลอมในร่างกายในระบบทางเดินหายใจ ก็ก่อให้เกิดอาการไอของน้องนั่นเอง สาเหตุนะคะที่ทำให้น้องไอก็คือหนึ่งค่ะ ก็คือเรื่องของการติดเชื้อ ไม่ว่าน้องจะเป็นไข้เป็นหวัดนะคะ หรืออาจอาการไอนั้นนะอาจจะไม่รุนแรงมากถ้ามาร่วมกับอาการไข้หวัดต่างๆ สองนะคะ คือการได้รับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ อันนี้ก็ก่อให้เกิดอาการไอเพื่อที่จะสำลักหรือขับสิ่งแปลกปลอมนั้นน่ะออกจากร่างกายของน้อง สามก็คือเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ เช่นพวกไซนัสอักเสบก็ก่อให้เกิดน้องเนี่ยมีอาการไอบ่อยๆ ไอเรื้อรังนั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะมีวิธีบรรเทาอาการไอของน้องเนี่ยได้อย่างไรบ้าง อันที่หนึ่งนะคะ คุณแม่จะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เกิดอาการไอของน้องนะคะ เช่นอากาศเย็นๆ น้ำเย็นๆนะคะ สิ่งที่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองบริเวณระบบทางเดินหายใจหรือในลำคอ สิ่งเหล่านี้จะก่อให้เกิดอาการไอมากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรจะหลีกเลี่ยง อันที่สองนะคะคือการใช้เมนทอลหรือว่าพวกสารระเหยหอมระเหยเนี่ยค่ะทาบริเวณหน้าอก เช่นการใช้วิกก็ได้นะคะ จะทำให้น้องเนี่ยหายใจโล่งขึ้นนะคะ อาการไอก็จะดีขึ้นนั่นเอง อันที่สามค่ะ คือถ้าเด็กนะคะมีอายุหนึ่งปีขึ้นไปแล้ว สามารถดื่มน้ำผึ้งผสมน้ำมะนาวได้ หรือดื่มน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นได้ ซึ่งน้ำผึ้งนะคะก็จะช่วยให้คุณลูกของเรานะคะมีอาการไอที่ลดลงนั่นเอง อันที่สี่นะคะก็คือไม่ใช้ยารักษาโรคหวัดนะคะ โดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์โดยที่ไม่ได้พาน้องมาพบแพทย์ เพราะว่ายาพวกรักษาอาการน้ำมูกหรืออาการหวัดเนี่ยค่ะจะทำให้มีเสมหะที่เหนียวข้นมากขึ้นนั่นเอง อันที่สี่นะคะก็คือควรมีเครื่องทำความชื้นนะคะภายในห้องในช่วงกลางคืนเด็กนอนหลับนะคะ ถ้า มีอาการที่แห้งไปนะคะ อากาศแห้งไปโดนแอร์มากไปก็อาจจะทำให้น้องเกิดอาการไอได้นั่นเอง แล้วก็อาการไอแบบไหนนะคะที่ควรจะพาน้องพบแพทย์ อันที่หนึ่งนะคะคือเด็กที่ไอเรื้อรังไอบ่อยๆ ไอเป็นประจำนะคะ อายุน้อยกว่า สี่ เดือน อันนี้ควรจะพาน้องพบแพทย์ อันที่สองนะคะคือไอร่วมกับมีไข้สูงนะคะ ไข้มากกว่า สามสิบแปด ไอตลอด แล้วมีไข้ร่วมด้วย น้องอาจจะมีการติดเชื้อ ควรจะพาน้องพบคุณหมอ อันที่สามนะคะ ก็คือน้องนอนไม่ได้เลยนะคะ ไอตลอด กินก็ไม่ได้ ต้องไอนะคะ เนี่ยควรจะรีบพาน้องพบคุณหมอ อันที่ห้านะคือไอแห้งๆ ไอติดต่อกันนานเกินหนึ่งสัปดาห์ รักษาแล้วไม่ดีขึ้น หรือปฏิบัติหลีกเลี่ยงสิ่งดังกล่าวแล้วไม่ดีขึ้น ยังมีอาการไอร่วมด้วยอยู่ อันนี้ควรจะพาน้องพบคุณหมอ หรือว่าน้องมีภาวะหายใจลำบากนะคะ กินไม่ได้นอนไม่ได้นะคะ ปลายมือเขียวปีกจมูกบาน ไอบ่อยๆ อันนี้ก็ควรจะรีบพาน้องพบคุณหมอนั่นเอง สำคัญนะคะ อาการไอของลูกอย่ามองข้าม ถ้าน้องมีปัญหาควรจะรีบพาน้องมาพบคุณหมอ ถ้าไอไม่เยอะ ไอไม่รุนแรงมากก็ดูแลให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะคะ ถ้าดีขึ้นก็สังเกตอาการก่อนนั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังดูแลทารกที่ไม่สบายในเรื่องของการไออยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ